วิ สาหร่ายลูกกุ้งลูกปลา
ก็จากจากอันนั้นเหรอ
ใช่แล้วเราจะกินอะไรดีเนี่ย ของกินเต็มไปหมดเลยเนี่ย
แล้วใครจะเลือก เยอะจังอ่ะ เฮ้ยหนูจำร้านบางเรื่อง นี่ร้านคือเด็ดนี่หนูจะเล็งร้านนี้ไว้
น่ากินมากอันนี้คืออะไรร้านซูชิ เดี๋ยวรอบแรกเราเดินดูก่อนนะเราค่อย
แล้วเดี๋ยวหนูจะรีบๆตรงมาหา
ไม่เดี๋ยวขากลับขากลับเรามาซื้อแล้วก็ไปนั่งดูดนตรี งั้นเราเล็งไปก่อนนะ กินแหนมไหม
โหแหนมนี้ไม่ต้องพูดเลย
อันแหนม แพนเค้ก โอเคเล็งไว้นะเล็งไว้ แล้วก็น้ำไอ้ไข่ก้อนแรก กินไหม โอ้ โคกหมุนเบียร์ หืม
เล็งร้านมาม่าไว้เลยเหรอ กับชีวิต
มีอยากกินน้ำมะพร้าวปั่นเราไปหาร้านที่มีน้ำมะพร้าวปั่นกันดีกว่า หมดหรือยังร้านของกินน่าจะมีโซนนั้นเมื่อกี้ แล้วก็โซนนี้ แตงโมปั่น
นี่หนูหิว
เล็งไปก่อนละ ไมโลนมสดโกโก้ชาไทยชานม โอลีกิฟของเล่น เสื้อผ้า อืม
นี่หนูเล็งร้านมาม่าไว้แล้วนะจำให้ด้วยนะร้านมาม่าเป็นยังไง
อันนี้เหรอ เอาจ่ายตังค์ซื้ออันนี้ก็ได้อะนี่
เอาแบบเผ็ดหรือไม่เผ็ดคะ
เอาเผ็ดหรือไม่เผ็ด เผ็ดแล้วมันเผ็ดเยอะไหม
กลางๆค่ะไม่มาก ถ้าไม่ได้ชอบทานเผ็ดแนะนำใส่ชีสกับไข่พวกนี้จะลดเผ็ดลงค่ะ
เผ็ด เอาไหมหรือจะเอาเผ็ดเอาแบบไหน ฮะ เอาเผ็ด
เผ็ดใส่อะไรดีคะ
เอาเผ็ด ใส่ใส่อะไรได้บ้าง
ถ้าเป็นเนย double cheese ตัวนี้จะลดเผ็ดลงเยอะ
ใส่ปูอัด
เอาแบบหน้าไหน หืม ซ่าอะ
ไม่ถือนะ
หืม ถือเลย เอาอะไรกี่ชิ้น สามสิบบาทหกชิ้น นั่นช็อกโกแลต นี่ เอามาไม้ไหน ไม้ใหญ่ๆอันนั้นเหรอ เลือกเอาเองเลือกเอาเอง แล้วก็ อ่ะให้พี่เขาเลย